วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันไปเจอม้าแล้วฉันไปเจองูม้ามันร้องฮีฮีงูมันร้องฟูฟูทั้งม้าทั้งงูมันร้องฮีฟูฮีฟูฮีฟู นะครับผมก็ขอสวัสดีแฟนคลับ FC ของ BOHBAH Channel ทุกคนนะครับผม วันนี้พบกับพวกเราทีมงาน BOHBAH Channel อีกเหมือนเคยผมพิธีกรหลักประจำนะฮะน้องวุฒินะฮะหรือพี่วุฒิคอมีอาวุธก็ได้นะครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันถ้าทุกคนอยากรู้อยากทราบตามเราไปฮะ นะมี power off มาใช่ไหม นะฮะผมบอกเลยว่าทริปนี้ไม่เสียใจแน่นอนนะครับ
เราจะไปที่ไหนกันบ้างฮะ
โอ้เราจะไปหลายที่แล้วไปหลายจังหวัดเลยครับช่วงนี้
ไปจังหวัดอะไรบ้างฮะ
มียุทธยาละลิวธานีชัยนาทระยองชลบุรีตราดจันทบุรีเชียงรายเชียงใหม่ลำปางพะเยาน่านแม่ฮ่องสอนขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์หนองคายบึงกาฬร้อยเอ็ดเพชรบุรีราชบุรีประจวบกาญจนบุรีระนองกระบี่หาดใหญ่ชุมพรพังงาสงขลาใต้เหนือนครชัยศรี พอแล้วหายใจไม่ทัน
ไปรถอะไรฮะไปรถอะไร
อ๋อรถมีเยอะเลยฮะ
มีรถอะไรบ้างฮะ
มีรถบัสครับ
แล้วรถอะไรอีก
หมดแล้วฮะ
โอ้โห
เล่นไปแล้วคลิปที่แล้วเก็บไว้เฉย
ที่แล้วเล่นไปแล้วเหรอ
ใช่คลิปนู้นเลยคลิปแรก
อ๋อเล่นไปแล้ว
นะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณโชเฟอร์ปริศนา
อ่า
บอแบงค์
ขึ้นรูปแบบเงา
นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปเนี่ย นี่ขึ้นมานะฮะตรงนี้ บอกเลยว่าถ้าไม่ได้คนนี้เราไม่ได้ไปไหนแน่นอนช่วงนี้
ใช่ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว
ใช่ครับหลายๆคลิปเลยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณโชเฟอร์ด้วยผม อยากแค่บอกว่าพวกผมก็พอมีตังค์ผมจ้างนะโชเฟอร์
จ้างเท่าไหร่ฮะ
500 บาท
500 บาทต่อสัปดาห์
ทั้งชีวิต หยอกหยอกนะฮะเพื่อนกันช่วยกันไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกัน
อันนี้เรามากับใครฮะ
วันนี้เรามาเยอะเลยฮะมาแม่ผมมาเยอะเลย
อ๋อมีแม่อะไรบ้างฮะ
มีแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่สะอานพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่ขวัญหนองคายและมาเมืองแพร่
แม่คุณล่ะ
อยู่ตรงนู้นโอเคเดี๋ยวพอก่อน จับกล้องไม่ไหวแล้วเดี๋ยวรอดูกันจะไปไหน นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดชมวิวนะครับตามหลักแล้วเนี่ยทางเนี้ยทางรอบๆผมเนี่ยหรือข้างหลังผมเนี่ยมันจะเป็นน้ำนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำเพราะว่ามันน้ำมันแห้งไม่ใช่หน้าของมันนะครับเป็นหน้าของเผือกของอะไร
โอ้โหมึงเล่นไม่พักเลย
3 รอบแล้วเล่นแต่มันต้องหาทั้งรอบแล้ววะนะฮะก็เดี๋ยวจะมีบรรยากาศรอบๆนะฮะเป็นอ่างเก็บน้ำครับผมบอกเลยว่าสวยไม่แพ้ที่ไหนแน่แนะนำว่าให้มาที่นี่คือจุดชมวิวนะ แต่เมื่อกี้เราไปที่
เป็นจุดกลางเต็นท์
จุดกลางเต็นท์นะครับกลางค่ำกลางคืนก็มากางเต็นท์นอนได้งูเงือเต็มไปหมด
<laughs> รู้ได้ไง
ไม่มี
อ๋อไม่มี
ไปนอนมาแล้วแต่ไม่ใช่ที่นี่
ที่ไหน
ที่อื่นมีงู
ที่นี่อ่ะ
มีเสือสิงโต หยอกหยอกไม่มีนะ
พูดถึงน้ำเนี่ย
ทำไมครับ
ช่วงนี้น้ำมันไม่ค่อยมี ผมก็ทำให้ผมนึกถึงปี 54
นึกถึงอะไร ปี54ช่วงนั้นน้ำท่วม
ช่วงนั้นน้ำท่วม
เป็นยังไงฮะ
น้ำทั่วไปเนี่ย มันจะขึ้นใช่ไหมแบบขึ้นมาถึงหน้าอกเลย
อ๋อ
น้ำบ้านคุณขึ้นไหม
ขึ้นครับ
อ๋อน้ำดีหน้าบ้านผมไม่ขึ้น
อ๋อไม่ขึ้นน้ำไม่ขึ้นถึงหน้าอก
ไม่น้ำไม่ขึ้นขวดละ5 บาทเท่าเดิม ถ้าขึ้นผมก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีครับเฮ้
ผมไม่อีก
มีอะไรฮะ
พูดถึงน้ำเนี่ยปี64เหมือนกัน
ทำไมฮะ
เอ้ย 54 64ไปแล้วปี54เหมือนกัน
54 54 ทำไมฮะ
บ้านอื่นเนี่ยเขาท่วมแค่ใต้ถุน
ของคุณนะ
บ้านผมนี่ไม่ท่วมใต้ถุน
ไม่ท่วมใต้ถุนก็คือไม่มีน้ำเลย
ไม่ท่วมถึงหลังคาเลย
เย้
โอเคได้ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ เราอยู่ที่น้ำตก เขาอีโต้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำตกมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ไป
A few moments later.
แบงค์อย่าลงมาได้เดี๋ยว ก็มาแล้วครับน้ำตกเราอย่างที่เห็นไหลใสมากแรงเชียบต้องระวังนะฮะใครจะมาวันนี้นะฮะ
ทำไมฮะ
อาจจะทำให้ไหลหายไปเลย
<laughs>
แม่งเยี่ยมมดยังไหลเยอะกว่าอีก หลงก็หลง
เป็นไงฮะ
ก็ดีครับก็เปิดโลกใหม่เข้าไปบอกเลยว่าแนะนำให้มาเที่ยวนะฮะมาเที่ยว
เป็นไงฮะบรรยากาศ
เงียบกริบ
ที่นี่ที่ไหนฮะที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือน้ำตกวังตะไคร้ครับ ไม่ใช่น้ำตกเขาอีโต้น้ำตกเขาอีโต้ไม่ใช่เขาค้อไปเขาค้อแต่เขาไม่ง้อแล้วก็นั่งรถกลับแอร์เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศต่อดีกว่า
ดูบรรยากาศไหนไม่มีอะไรให้ดูเลย
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดำน้ำ
ดำน้ำที่ไหน
เดี๋ยวจะให้ตากล้องเอาลงไปในน้ำ
อ๋อ
แล้วก็ถ่ายใต้น้ำขึ้นมา
เอากล้องลงไปไหม
เอาไปด้วย
เอาตังค์มาซื้อกล้องไหม
ไม่เป็นไรผ่อนหมดแล้ว CEO เรารวย
กลับไปเนาะ
กลับมา มาถึงแล้วถือว่ามาถึงแล้วไปกลับดีกว่า
เอาซื้อมาถึงแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้ว กูมาวิ่งในเขา
<laughs> มาวิ่ง
คำคมสำหรับวันนี้ครับ คนดีนั้นหายากแต่ยากกว่าคือคนหายสวัสดีครับ พามโป๊ะแพมแพม มึงใครเนี่ย บ๊ายบาย พอแล้ว
เออแค่นั้นแหละ
<laughs> ต้องเอาทุกคลิปเลยเสียงพอแล้ว คำคมครับ ขอคำคมสำหรับวันนี้นะฮะ หมาดำ มีสี่ขา
แต่มา
แต่หน้าหมา คือคนขับรถครับ